สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับนางไก่อีกแล้วจ้ะ เบิ่งมื้อนี้ไก่พามากิน ขนมเส้นจ้ะพี่น้อง ขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอั่นกับข้าวบ่ได้ไปตลาด เพราะว่าเฮ็ดกินง่ายๆจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้อั่นผ่าฟืนพู้นน่ะ ต้มน้ำปลาร้าเด้เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวไก่เอาอั่นพริกใส่ก่อน พริกป่น พริกป่นใส่สองช้อนพู้นแหล้ว ย้านบ่เผ็ด เผ็ดเผ็ดจั่งแซ่บ ต้มน้ำปลาร้าใส่กระชายใส่อั่นลูกชิ้นพร้อมใส่ใบบักกูดพร้อมเลยจ้ะ ให้มันหอม แต่มักใส่กระชายใส่ใบบักกูดตั่ว เฮ็ดคือน้ำขนมเส้นลาวเรานี่ล่ะ แต่ว่าหั้นบ่ใส่เป็นพวกเนื้อปงเนื้อปลา น้ำปลาร้าล้วนล้วนใส่กะปิหน่อยหนึ่งแล้วก็ผงชูรสน้ำตาลก็แซ่บแล้ว มื้อนี้ไก่ผ่าฟืนจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้อั่นหิมะตกหน่อยหนึ่งก็เลยไอ้ฟ้าว <coughs> ผ่าฟืนให้มันแล้ว หนาว หนาวแล้วพี่น้องฟ้าวไอ้ผ่าฟืน อ๋อบ่แม่นหลายโพดติ สิบ่ได้เกลี่ยน้ำก่อนติ อืมพู้นน่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน ไข่ต้ม ไก่ก็ใส่ลูกชิ้นปลา มีแคบหมูพร้อมเด้อจ้ะ แคบหมู มากินนำกัน กินง่ายๆ ปีนี้หิมะตกเร็วจ้ะพี่น้อง ไอ้ฟ้าวไอ้ผ่าฟืนให้แล้วก่อนหิมะสิตกหลาย ถ้าตกหลายก็ฟืนก็เป็นน้ำแข็ง อืม ซดน้ำ โอ้คักขนาด มือเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้เมื่อยแก้เมื่อยก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยอืมร้อนๆเลยเด้อเนี่ย ฟืนอัน <coughs> แคบหมู ฟืนอันตัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะผ่าบ่ทันได้เสร็จ บัดนี้ถ้าบ่ฟ้าวผ่า ถ้าบ่ผ่าปีนี้ปีหน้าก็ฟืนก็ มันก็สิเป็นอันเปื่อยข้างในจ้ะพี่น้องมันก็ใช้บ่ดี ปีที่แล้วแฟนเพิ่นตัดลงมาเป็นต้นเป็นต้นบัดนี้ผ่าบ่แล้วทั้งเพิ่นเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ว่างก็จั่งผ่า บัดนี้มื้อ นี้ก็เพิ่นก็เลย ว่าง ก็เลยต้องได้ ทั้งเลื่อยทั้งผ่าเลยให้แล้วมื้อนี้ จักหน่อยเฮ็ดบ่ได้แล้วพี่น้อง ฟืนมันเป็นน้ำแข็ง หิมะก็ถม <laughs> หิมะก็จะถมฟืนบ่เห็น เป็นน้ำแข็ง ติดกันเอาออกจากกันบ่ได้พู้นแหล้ว ต้องเฮ็ดก่อนสิหนาวคักถ้าหนาวคัก อือ หิมะลงแล้วก็ฟืนเป็นน้ำแข็งผ่าบ่ได้ เพราะว่าพวกไก่เฮ็ดเองเนาะจ้ะบ่ได้แบบว่ามี แบบว่ารถไถสำหรับไอ้อิหยังเกาะ เครื่องผ่าใหญ่ใหญ่อะนะ ของปู่เพิ่นมีอยู่แต่ว่าเพิ่นขับรถไถตึ้งๆขึ้นมาเฮ็ดให้โลดแต่ว่า บ่ได้เอามาใช้ ค่อยผ่าเอา ทุกปีปู่เพิ่นสิมาผ่าไว้ให้ <laughs> ถ้าหนาวหลายก็ก็บ่อยากออกไป หนาวมันเย็นเข้ากระดูกมันได้พี่น้องเอ้ย จ้อยจ้อย อืมแมงวันตัวนี้เพื่อน แขกรับเชิญประจำ <laughs> น้ำบ่หาพ่อเขาบ่เห็นแล้วหรอกเอาไปใส่บุ ถ้าย้ำต้มปลาร้ามาโลด บ่ได้ไป ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องง่ายๆในตู้เย็น มื้ออื่นก็สิ มื้ออื่นก็สิบ่ได้ ลงคลิป มื้ออื่นไปงานวันเกิดหลาน ลูกของพี่ชายตาออดนั่นล่ะ เดิกพู้นจั่งกลับ ไข่ต้ม <coughs> เดี๋ยวนี้เจ็ดแปดโมงเช้า บ่ทันได้แจ้งเลยพี่น้อง มื้อใดลูกสิไปรถเมล์ย่างลงไปส่งลูกย้านผีหลอก ก็บ่ไกลดอก แต่ว่ามันมืดไก่บ่มักความมืด <laughs> ตอนไปก็มีลูกย่างเป็นหมู่อยู่นั่นแหล้ว แต่ว่าตอนกลับย่าง กลับขึ้นมาบ้านนี่แหล้ว เหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่นี่มันมืดเนาะ <laughs> ป๊าดไก่เหี่ยสัตว์ออกไก่เผ็ด กินบ่เผ็ดก็บ่แซ่บบ่ส่วง พริกป่นห่างเจ้าไก่ซื้อมาบ่เผ็ด ไก่บ่กินเลย บ่เผ็ดก็จักสิใส่เฮ็ดอิหยัง จั่งซี้น่ะ คนมักกินเผ็ด หือ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า ที่ แวะเข้ามาชมแวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แกแหน่ <coughs> คลิปมันก็ เดินหน้าไปบ่ได้เนาะจ้า ถ้าบ่มี กำลังใจจากท่านผู้ชม ฝากกันด้วยจ้า พี่น้องพี่น้อง โอ้คัก กินได้ทุกมื้อได้ใกล้ขนมเส้นนะ ลมก็แฮงหนาวก็หนาว แขกรับเชิญตัวเนี่ย ประจำ <laughs> รางวัลตัวเนี่ย แซ่บคัก น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าป้าไก่เพิ่น